สวัสดีครับพบกับคุณน็อตเช่นเคยออกกำลังกายง่ายๆอยู่ที่บ้าน นะครับวันนี้ เราจะมากายบริหารนะครับ ถ้าเตะ นะครับแต่เป็นเตะ ตรงแล้วก็เตะด้านข้างนะครับเราจะทำเป็น double นะครับ สังเกตนะครับให้เขย่งปลายเท้าไว้ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มสปริงเตะนะครับ double นะครับสองทีนะครับหนึ่ง สองนะครับ สามกับสี่จะเตะไปด้านข้างนะครับ นับเป็นหนึ่งครั้งนะครับเราจะทำทั้งหมด สิบสองครั้งนะครับซ้ายและก็ ขวานะครับดู นะครับ ต่อเนื่องสักนิดนึงนะครับ หนึ่ง สองโอเคครับข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเคไม่เป็นการเสียเวลาเรา ไปเลยนะครับพร้อมแล้ว เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสองโอเคเปลี่ยนข้างนะครับ เหมือนกันนะครับพร้อมไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเคนะครับสิบสองครั้งสองข้าง อย่าลืมนะครับถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้คุณน็อตดูด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe